สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหลินหลิวชวนเล่นนะคะ วันนี้เราจะมาทำเทียนเจลหอมหรรษาอุปกรณ์ที่จะใช้ก็มีแก้ว มีเทียนเจล มีไส้เทียนที่เราใช้เป็นตัว เชือกตัวนี้แทนเดี๋ยวเราก็จะตัด แล้วก็มีทรายสีต่างๆ
ทรายสีนั่นนะ ชอบสีชมพู
แล้วก็มีของตกแต่งประมาณนี้ของตกแต่งที่อยู่ในบ้านของเรา อาจจะมีเพิ่มมาจากของเหลือจากงานประดิษฐ์เราจะทำเป็นธีมใต้ท้องทะเลนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันนี้ต้มให้เทียนเจลของเราละลายนะคะ แล้วค่อยพักทิ้งไว้3 นาที ตอนนี้เทียนเจลของเราก็ละลายหมดแล้วนะคะ อันนี้เอาแค่ไฟอุ่นๆก็พอเพราะเทียนเจลละลายเร็วมาก แล้วก็เอาพักทิ้งไว้3 นาทีนะคะ ระหว่างที่เรารอให้เทียนเจลของเรา เย็นลงนะคะ เราก็จะมา ตกแต่งแก้วของเราตามใจชอบเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาเท ทรายสีเลยนะคะ
สีดำเหรอ
ใช่ อันนี้ตกแต่งตามใจชอบเลย
ของอยู่นะ
อันนี้ของพี่ลิน เอามาจากของที่เหลือจากเซตการประดิษฐ์ โอเค
โอ้ ย
เราต้องรีบๆทำก่อนที่เทียนเจลของเรา จะแบบเย็นจนแข็งตัว แล้วเราก็จะของตกแต่งของเราที่มีเล็กน้อยก็ คือหินสีต่างๆ ไม่ใช่สีต่างๆ มีแค่สีชมพูสีเดียวค่ะ เรามีของตกแต่งเล็กน้อย แล้วก็ ใส่ตัว O เข้าไปรูปแบบตัว O มีปลา2ตัว ปลาสีส้ม กับปลาสีชมพูเป็นเพื่อนกันนะคะ อันนี้เป็นธีมใต้ท้องทะเล โอเคประมาณนี้นะคะ สวยมากๆเลย เสร็จแล้วเราก็จะไปเทเทียนเจลลงไปในนี้นะคะ เฮ้ย เกือบลืม เราต้อง ใส่ไส้เทียนก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเทเทียนเจลลงไปในนี้เลยนะคะ เร็วมากเราได้ไปต้มใหม่
ดีๆจับ หนูเอาช้อนออก
นะคะ
โอ้โทษโทษ
จะทำยังไงล่ะ
เสร็จแล้ว
และตอนนี้เทียนเจลหอมหรรษาของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สวยมากๆเลย ประมาณนี้นะคะ เป็นใต้ท้องทะเล แต่จะบอกว่าปฏิบัติยากกว่าทฤษฎีนะคะ ฟังขั้นตอนดูเหมือนจะง่ายๆ แต่ทำจริงยาก เพราะเรา ต้องแบบจัดสรรเวลาให้ดีๆ ให้แบบไป ให้ทำของตกแต่งข้างล่างตัวพวกนี้ก่อนค่อยต้มเทียนเจลก็ได้นะคะ ถ้าจะตกแต่งนาน เพราะว่าถ้าเกิดว่าวางเทียนเจลไว้เกิน3นาทีเทียนเจลอ่ะมันจะแข็งแล้วก็ได้ไปต้มใหม่ เราได้ไปต้มใหม่หลายรอบเลยนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ก็ถือว่าสวยอะคุ้มค่า กับสิ่งที่ได้ทำไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องหลินหลิวชวนเล่นด้วยนะคะ
อะไร รักแชร์ จะให้ช่องหลินหลิวชวนเล่นนะคะ
บ๊ายบา
บา
ย
ย